สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องน้าแอ๊ดgaming กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกมอสุราออนไลน์นะครับนะ อ่า อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามนะครับของอาชีพ เทรเชอร์ฮันเตอร์ นะครับนะ ซึ่งจะเป็น อี พี อ่าสรุปนะครับนะแล้วก็แนะนำเรื่องของอ่า skill แล้วก็ค่า status นะครับของอาชีพ เทรเชอร์ฮันเตอร์ นะครับ นะอย่าช้าเราไปกันเลยนะครับ ให้กดเข้าที่ตัวละครนะครับนะ เลือกที่สถานะนะครับนะ อาชีพ เทรเชอร์ฮันเตอร์ นะครับนะ ค่า status ที่นะแนะนำให้อัพนะครับก็คืออ่า Luck แล้วก็ เอ จี ไอ นะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังมีแต้ม ไม่พอนะครับหรือยังไม่ได้แต้มจากการจุตินะครับนะ อ่าอย่างที่น้าเคยเกริ่นไว้อ่าตอนอ่า อี พี แรกแล้วนะครับนะว่าตัวละครน้าตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่จุติหนึ่งนะครับนะจะมีแต้มจากการจุติเนี่ยสามสิบสามแต้มนะครับแต่น้าไม่ได้เอามาอ่า อัพค่า status นะครับนะก็จะเหลือไว้สามสิบสามแต้มนะครับนะ trick นะครับตอนที่เราเป็น ranger นะครับเราอ่าอัพค่า status เนี่ยครับให้ลง เอ จี ไอ กับ Dex นะครับนะเพราะว่า ranger เนี่ยนะแนะนำให้เล่นทางสายธนูไปเลยนะครับนะ อ่าแล้วก็ทำ quest อ่าพวกนักล่านะครับนะ แล้วเราจะมีเงินนะครับพอที่จะซื้ออ่าลูกธนูมาใช้นะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่าเราจะไม่มีตังค์ซื้อลูกธนูนะครับถ้าทำ quest นะครับนักล่าตามที่อ่าน้าแนะนำนะครับนะ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอ่า skill นะครับ skill นะครับคลาสหนึ่งนะครับอ่าส่วนตัวนะครับน้าจะอ่าเล่นไปในทางสายหน้าไม้นะครับและก็แนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับเล่นไปในทางสายหน้าไม้นะครับเพราะว่า หน้าไม้จะได้เรื่องของอ่าความแรงของ damage นะครับแล้วก็ระยะโจมตีที่ไกลนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปโจมตี monster ใกล้ๆนะครับนะซึ่งเป็นการเสี่ยงนะครับนะ skill class หนึ่งนะครับที่ใช้ก็คือความชำนาญการลอบโจมตีนะครับนะตัวนี้อัพเต็มนะครับเต็มสิบเลยนะครับนะ ต่อไปนะครับความชำนาญการโจมตีระยะไกลนะครับตัวนี้จะเพิ่มระยะโจมตีให้เรานะครับก็คืออัพเต็มนะครับนะ แล้วก็นะเลือกที่จะใช้ skill แม่นธนูนะครับนะ ตัวนี้นะอัพเต็มสิบนะครับนะแต่ถ้าใครจะเน้นยิงสดนะครับไม่เน้นยิง skill เท่าไหร่นะครับก็ให้อัพตัวนี้นะครับ นี่ แม่นราวจับวางนะครับ ตัวนี้อัพเต็มจะเพิ่มแม่นยำยี่สิบห้านะครับนะแล้วจะเหลืออีกห้าแต้มเนี่ยค่อยมาลง แม่นธนูได้นะครับ ก็จะมี skill ไว้ใช้นะครับ แต่ไม่แรงที่สุดนะครับนะ ต่อไปนะครับจะเป็น ผิวไหวดุจสายลมนะครับ ตัวนี้อัพเต็มนะครับนะ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ โจมตีจุดสำคัญนะครับ ตัวนี้อัพเต็มนะครับนะ skill class หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปดู skill class สองนะครับ เนื่องจากเราเล่นสายหน้าไม้นะครับนะ นะแนะนำให้อัพตัวนี้นะครับ โพยแนบขั้นสูงนะครับอัพสามนะครับนะกลมกลืนธรรมชาตินะครับอัพสามนะครับนะ แล้วก็ก้าวลมกดนะครับ ตัวนี้นะอัพเต็มไปเลยนะครับนะเพราะว่าจะได้เพิ่มการเดินเร็วเนี่ยสามหน่วยนะครับ นะ แล้วก็มาถึง skill ตัวนี้นะครับที่ใช้บ่อยนะครับเชียร์นะครับนะตัวนี้อัพเต็มห้านะครับนะมันจะเป็น buff เพิ่ม อัตราโปเชให้ตัวเองนะครับนะแล้วก็ค่ารักนะครับมีผลต่อ skill นี้นะครับนะ ต่อไปนะครับนี่ตัวนี้ปาเหรียญนะครับอัพหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับ skill ค่าหัวนะครับ ตัวนี้อัพเต็มนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเมื่อเรากำจัด monster เนี่ยเราจะได้เงินวิลล่าด้วยนะครับนะ สำหรับกุญแจนะอัพเต็มห้านะครับอัพเต็มห้าเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เล่นสาย drop นะครับหรือว่าตีบอสอยู่แล้วนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะตีไหวอยู่แล้วนะครับนะก็เลยอัพ skill สะเดาะกุญแจเนี่ยห้านะครับแล้วก็ จะซื้อกุญแจที่ ทิงกี้นะครับมาเก็บไว้สักสิบดอกนะครับเผื่อเราไปเดินเวลที่ไหนแล้วเราเจอกล่องนะครับเราอยากเปิดกล่องสมบัติเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดได้นะครับถ้าเราดวงดีโชคดีนะครับก็อาจจะได้ item rare ก็ได้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เท้าร่มกดนะครับอัพหนึ่งก็จะเพิ่มเดินเร็วให้เรานะครับนะส่วน skill โจมตีนะครับของคลาสสองนะครับนะใช้ เปิดเล็งแขนนะครับแล้วก็ เล็งขานะครับอย่างละหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาอัพ skill ตัวนี้นะครับสอนอัศนีบาทนะครับนะตัวนี้อัพเต็มห้านะครับนะ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องของ ค่า status นะครับหรือว่าค่าสถานะแล้วก็ skill นะครับพื้นฐานของอาชีพ Treasure Hunter นะครับที่เน้นไปในทางสาย เวลนะครับ ถามว่า Treasure Hunter เนี่ย นะครับเล่นสายมีด สายแส้นะครับนะหรือว่าสายปืนได้ไหมได้นะครับแต่นะแนะนำให้เล่นตอนที่ เราจุติหกแล้วนะครับถ้าใครยังชอบหรือว่าสนใจในอาชีพของ Treasure Hunter อยู่นะครับนะ ไม่แนะนำให้ เล่น เป็น เขาเรียกอะไรเป็น เวลแรกๆนะครับที่เรายังจุติไม่เต็มนะครับนะเพราะว่าการเล่นตัวนั้นน่ะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับนะอาทิตย์อีกนิดนึงนะครับให้ซื้อผลึกธาตุลมนะครับติดตัวไว้นะครับนะเพราะว่าสายหน้าไม้เนี่ยต่อเนื่องของเราจะไม่ตันนะครับนะต่อเนื่องของเราเนี่ยตอนนี้ นะครับเดี๋ยวนะให้ดูของตัวนะนะครับต่อเนื่องนะมีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับนะถ้าเรากดผลึกธาตุลมนะครับนะ ปึ๊บ นะครับต่อเนื่องนะจะเพิ่มมาเป็นสองร้อยสี่สิบสามนะครับเห็นไหมแค่นี้เราก็จะพอที่จะ ใช้เวลได้แล้วนะครับนะเมื่อก่อนนะครับลำบากนะครับนะ Treasure Hunter คนที่จะเล่นสายหน้าไม้เนี่ยนะครับเพราะว่าจะยิงได้ช้านะครับนะส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นทางสายมีดกันนะครับแต่ว่ามีด damage ก็จะลดลงมากกว่าหน้าไม้นะครับนะ แต่ตอนนี้มีผลึกธาตุเข้ามาช่วยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของอ่า ความต่อเนื่องนะครับหรือความเร็วในการโจมตีเราได้นะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวนะจะอ่าไปทำอ่า damage นะครับกับมอนให้ดูนะครับว่าอ่า damage ที่นะแนะนำไปสักครู่เนี้ย นะครับในเรื่องของอ่าค่า status แล้วก็ skill เนี่ยนะครับนะจะพอที่จะอ่าเวลได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่ป่าลับแลนะครับ อ่าตอนนี้นะก็อยู่ที่อ่าป่าลับแลแล้วนะครับนะ อ่าป่าลับแลนะครับมาจากอ่าเมืองเดดวอลเล่นะครับแล้วก็เลือกที่อ่าขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับเสร็จแล้วเลือกที่อ่าหมู่บ้านฟลอเทียนนะครับนะเสร็จแล้วเดินไปที่ warp ด้านบนนะครับนะก็จะเจอผู้เฝ้าอุโมงค์นะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือก อ่าถามเกี่ยวกับป่าลับแลนะครับผู้เฝ้าอุโมงค์เนี่ยก็จะส่งเรามาที่ ป่าลับแลได้นะครับนะคราวนี้ก่อนที่เราจะคุยกับผู้เฝ้าอุโมงค์นะครับนะเราจะต้องมี ตาสัญลักษณ์อสุรานะครับนะซึ่งตาสัญลักษณ์อสุราเนี่ยได้จากการทำ quest อสุราที่เจ็บป่วยนะครับเนาะอย่าช้าเดี๋ยวเรามาลอง damage กันเลยนะครับนะ damage อ่า นะครับ นะจะทำได้ประมาณนี้นะครับนะจะทำได้ประมาณนี้นะครับ damage เดี๋ยวนะลองใส่ skill ตัวนี้ดูนะครับ ยิงกระจุยนะครับนะ ข้อดีของอ่า หน้าไม้สองหัวลืมบอกไปนะครับว่า ไอเทมที่นาใช้นะครับนะเป็นหน้าไม้สองหัวนะครับแล้วก็เซตที่ใช้อยู่ก็ยังเป็นเซตฉมังนะครับนะหมวกที่ใช้นะครับจะเป็นหมวกนักล่าสมบัตินะครับนะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของหลบหลีกนะครับสิบห้าหน่วยนะครับนะ คุณสมบัติของหน้าไม้สองหัวนะครับนะเมื่อกดใช้ทักษะ ยิงกระจุยกระจายแล้วเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาสอง damage นะครับเดี๋ยวนะจะ โชว์ให้ดูนะครับ อันนี้คือ damage ที่ ได้นะครับนะ ก็จะติดโป้อยู่ประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อยนะครับนะ อาจจะตีได้ช้าหน่อยนะครับนะ อ่ะ นะครับ ก็ แล้วถ้าเรามีผอบโชคเชียร์นะครับนะซึ่งนะก็มีผอบโชคเชียร์ผอบโชคเชียร์ตัวเนี้ยของนาเวลประมาณสักเจ็ดสิบนะครับนะ พอเรามีผอบโชคเชียร์เนี่ยนะครับเห็นไหม damage จาก อ่า เมื่อกี้นี้หกร้อยถึงเก้าร้อยนะครับนะตอนนี้ damage นะก็พุ่งขึ้นไปนะครับถึง อ่า สองพันสามร้อยนะครับได้อยู่เนาะนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันสามร้อย เห็นไหมเราก็จะสามารถเคลียร์มอนนะครับได้ไวขึ้นนะครับนะ เคลียร์มอนได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ skill นะครับ skill ถึง ห้าพัน นะครับนะ ผลึกลมหมดนะครับถ้าผลึกลมหมดเนี่ยเราจะตีช้านะครับนะ ก็ให้ซื้อติดตัวไว้นะครับนะ แล้วก็อย่างที่พูดว่า Treasure Hunter นะครับ ยังไงเราก็ ตีมอนนะครับได้ตังค์อยู่แล้วนะครับนะ น้ำลืมใส่ skill เชียร์ให้ตัวเองนะครับ เพราะนั้น ไม่ต้องกลัวหมุดจะหมดนะครับนะ ก็ใช้ต่อได้เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ damage ที่ทำได้นะครับนะเห็นไหมว่าการมีผอบโชคเชียร์กับไม่มีผอบโชคเชียร์เนี่ยนะครับนะต่างกันแค่ไหนนะครับนะ damage ที่ทำได้นะครับ นะเพราะนั้น สำคัญนะครับนะสำหรับการเล่นเกมอสุรานะครับนะ ควรจะมีนะครับผอบโชคเชียร์ติดตัวไว้สักหนึ่งตัวนะครับนะลงทุนหน่อยก็ได้นะครับนะลง พวกกิจกรรมพิรุณนะครับหาเอศิลาและน้ำหนักนะครับมาขายสักรอบสองรอบเนี่ยคุณก็จะ มีเงินพอที่จะซื้อ ผอบโชคเชียร์แล้วนะครับนะหรือถ้าใคร อยากหาเองก็หาได้นะครับ นะ เดี๋ยวนะจะแปะคลิปนะครับวิธีการหาพระอบนะครับนะไว้ที่ท้ายๆคลิปนะครับ อ่าแล้วถามว่าการเล่นนะครับ Treasure Hunter เนี่ยสายหน้าไม้นะครับตอนอ่าที่เป็น Ranger เนี่ยจะเล่นยังไงนะครับนะ ตอนที่เป็น Ranger นะครับนะแนะนำนะครับนะให้เราเล่นสายธนูอ่ายืนมาเลยนะครับยืนมาจนถึงอ่าเวลสัก ถ้าใครไม่รีบเปลี่ยนนะครับก็เวลทักสี่สิบห้าเนี่ยกำลังดีนะครับนะเพราะว่าธนูเนี่ยจะมีให้ซื้อในอ่า เอ็น พี ซี อยู่แล้วถูกไหมครับนะ แต่ถ้าใครอยากจะ ใช้หน้าไม้เลยนะครับตั้งแต่เวล น้อยๆเนี่ยนะก็ยังไม่แนะนำนะครับตอนที่เป็น Ranger นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราเล่นหน้าไม้เนี่ยต่อเนื่องเราจะลดเยอะนะครับถูกไหมลดเยอะกว่าธนูนะครับให้เล่นธนูดีกว่านะครับนะก็คือตอนเป็น Ranger เนี่ยนะครับแล้วก็กดผลึกธาตุลมเอานะครับ เนาะ ส่วนกันเวลนะครับตั้งแต่เวลเจ็ดสิบแปดนะครับขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ถ้าใครยังทำ quest นักล่าอยู่นะครับก็ทำ quest นักล่าต่อนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากทำ quest นักล่าเนี่ยให้แนะนำมาเวลที่ป่าลับแลแห่งนี้นะครับนะ ถ้าทำตามที่นะแนะนำนะครับเนี่ยซึ่งก็เราเวลไหวอยู่แล้วนะครับนะ damage ขึ้นหลัก สองพัน ขึ้นเนี่ยนะครับกำจัดมอนได้ไวอยู่แล้วนะครับ ก็จบไปนะครับนะสำหรับอาชีพ Treasure Hunter นะครับนะใครมีอะไรแนะนำนะครับหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับนะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นนะครับที่สนใจในอาชีพ Treasure Hunter นะครับนะซึ่งเป็นผู้เล่นที่ ไม่เคยเล่นเกมอสุรามาก่อนนะครับนะอาจจะ เป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็แนะนำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ